มันไม่แรงตรงไหนรถพ่อน้องออนิวบอกเลยว่าแม่งโคตรแรง ว้าว ดู burn ยาง burn ยาง ว้ากระบะซิ่งว่ะกระบะซิ่งก็มานี่ตัวแรงนะครับทุกคนตัวนี้ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยอุ้ยทรงนี้โคตรเท่เลย เท่เลย <laughs> ฮะเอ้า อะไรวะแบบใส่ไหลซะแล้ว โอ้ โห คันนี้คือมันสามารถใส่เบ็ด ใส่เบ็ดอะไรล่ะใส่แบตสองเซลล์ได้นะครับนี่ เจ็ดจุดสี่ นะครับ แปดร้อยมิลลิแอมเดี๋ยวมาเช็คก่อนว่าแบตอันนี้เนี่ยมันมันมีแบตเท่าไหร่นะครับ โอ้เจ็ดสิบสี่เลยว่ะดูดิ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เล่นได้เหลือๆโอเค โอเคทุกคนก็คือรถพ่อน้องออนิวเนี่ยก็ไม่ได้เล่นมานานเหลือเกินนะครับทุกคนโอ้โหไม่ได้เล่นมาสัก เท่าไหร่วะโอ้เป็นปีได้แล้วมั้ง เป็นปีแล้วนะเกือบสองปีมั้งคันนี้แต่ว่าก็เก็บในคลังนะครับอ่าเมื่อเช้านี้เพิ่งไปรื้อมาเล่นแต่ว่ายังไม่ได้ลองเลยว่ามันแรงขนาดไหนนะครับหลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานเดี๋ยวมาลองกัน ว่ามันจะเป็นจังไดครับโอเคเดี๋ยว อันนี้ปิดฝาเรียบร้อย นี่ดู body ดิ เชดโคตรสวยโคตรสุด โอ้ดีฝาคาร์บอนด้วยดี <laughs> อิซูซุว่ะ คันนี้น่าจะเป็นเครื่องสามพันป่ะ เออน่าจะเป็นเครื่องสามพันนะครับ นี่สามพันสี่ประตูนะครับโฟวินด้วย โคตรหล่อดูดิดูข้างหลังดิโอ้โหเหมือนสเกลแบบรถของจริงอ่ะของแท้นะ ที่จริงแล้วมันมีอันนี้ด้วยนะครับกระจกด้วยกระจกมองข้างเนี่ยสองข้างแต่ว่า เรามันทรงเซ็งให้หมาใครนะหมาใครหมาป่าเปล่า เฮ้ย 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 มาเดี๋ยวเรามาลอง test กันก่อนนะครับผมว่ามันแรงไหมอ่ะกด on ไปเลยนะครับ นี่ส่วนรีโมทมันก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับโอ้โหเก่ากึกเลยแล้วก็นี่นะครับทุกคนโอ้โหจะเห็นได้ว่าผมไปรื้อมาดูดิรถบังคับแม่งเต็มบ้านเลยตอนนี้ บ้านยังยิงหลังน้อยๆอยู่นะครับมัน ก็ไม่มีที่วางแหละเออ ดูดิในนี้ก็มีอีกนะเนี่ย <laughs> โคตรเยอะแต่ว่า มันเยอะจริงๆจนเอามาไม่หมดนะครับอ่าเดี๋ยวก็ทยอยทยอยเอาแต่รถบังคับที่เล่นได้มานะครับอ่าแบบเอามาซ่อมเล่นโมเล่นนะโอเค แต่มาลองดูว่าคันนี้มันจะแรงไหม เปิดสวิตช์ออน เฮ้ย เชลูเชลูอ่ะดูดู โว้ ถอยหลัง ก็คือคันนี้เนี่ยมันสามารถโมได้นะทุกคนใส่แผงแรงหรือว่าใส่ห้องเครื่องดุกดิกอะไรเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับอ่ะคือคันนี้แต่ว่าเอาแผงผมก็ซื้อมาใหม่ตั้งแต่จำความได้ก็ประมาณปีกว่าแล้วเออซื้อมาเป็นชุดเลยแต่ว่าไม่ได้แต่งนะครับก็ชุดนั้นก็ยังน่าจะเก็บอยู่เก็บไว้อยู่นะครับอ่ะถ้าใครอยากจะดูก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน รู้สึกว่าคันนี้จะมีเกียร์ด้วยหรือเปล่านี่
Wow!
มีเกียร์ด้วยเออไม่ใช่ธรรมดา อ่ะ เดี๋ยวกดลองกด ต่างกันไหมวะ ต่างไหม
อืม
ไม่หรอลอง โอ้จวดอยู่นะ นะกด <laughs> ต่างไหม
อืม
ต่างเถอะต่างอยู่เออโอ้โหแม่งรีโมทรีซิปกระจาย โอ้โห ดูดิ มันไม่แรงตรงไหนรถพ่อน้องออนิวบอกเลยว่าแม่งโคตรแรง รถแรงๆแบบนี้มันต้องไปสนามโล่งๆเว้ยเดี๋ยวเราไปลองกันที่สนามนะทุกคนมันดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผม ไป ว้าว ดู burn ยาง burn ยาง นี่ อะไร โอ้ไม่ เรียบร้อย โอ้ ไม่ สามสองหนึ่งไป มันไม่ตรงให้ไว้ โอ้ มันไม่ตรง มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
เล่นรถบังคับหรือว่าวิ่งเล่น
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ มาว่ะมาว่ะ มาว่ะ Let's go. มันเลี้ยวไม่ได้ เกียร์สามมาแล้ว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 จังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โห ว้าว ไปมาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหแรงจัดแรงจัด แรงจัดแรงจัด ช่วยช่วยช่วย
ช่วยอีกแหละ
โอ้โหตรงเป๊ะตรงเป๊ะครับตรงเป๊ะครับ โอ้ โอ้ my gosh โอ้ ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ เบิร์นยางเบิร์นยาง ไป โอ้ยตรงเป๊ะตรงเป๊ะ มาว่ะมาว่ะมาว่ะ
ตรงเป๊ะ
มาว่ะมาว่ะเอ้ยรอบนี้มาว่ะตรงเป๊ะเลยโอ้โอ้เข้าป่า เรียบร้อย servo มันไม่ใช่แบบแบบแบบเป็น servo อะทุกคนคือการเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็นมอเตอร์เออถ้าเป็น servo เนี่ยมันจะเลี้ยวนิ่งกว่านี้นะครับ ถนนมันไม่เรียบด้วยแหละมันก็เลยแบบเออไปตรงไม่ค่อยได้วะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันสามารถปรับให้มันนิ่งได้ไหม รู้สึกว่ามันจะเขไปทาง ทางขวาหนักโอเคมา โอ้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 ไม่ได้ละ ไม่ตรงว่ะไม่ตรง ต้องปรับให้มันตรงนิดนึงถ้าใส่ล้อโล <laughs> ล้อโลยักษ์ ใส่ทำแดกแม่งเลย ไป let's go ว้า เป็นยางเหมือนยาง ไป แบตเบา แบตเบากว่าไอตัวเมื่อกี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าตอนนั้นวัดได้ ไม่เยอะ ประมาณสี่สิบองเอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ ลองใส่แบตตัวเก่าดู แบตตัวเก่าเนี่ยมีแบตตั้ง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เออตัวนี้น่าจะวิ่งกว่าไป เออจริงด้วยว่ะดิฟดิฟมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ เกือบชนกล้อง เดี๋ยวในรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเปลือยมอเตอร์ออกเอ้ยเปลือยมอเตอร์ไปมาแล้วสั้น เดี๋ยวเราจะลองเอา body ออกนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะลองวิ่งกันดูนะเผื่อว่ามันน่าจะหนัก body นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเปลือย body ออกแล้วครับนี่หน้าตาของมันนะครับ นี่ด้านใน โอ้ข้างในนี่ก็จะเป็นแผง วงจรนะครับผมอ่ะใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลยมาดูกันว่าจะแรงหรือเปล่าไป โอ้ ใช้ได้เลยเหมือนรถแรลลี่เลยว่ะ แต่แต่ยังไม่ยังไม่จวดมาก นี่ ดูดิบังคับโคตรง่ายอ่ะ โอเคถ้าใครอยากจะให้ผมเอาท่อน้อง All New วี เอส กับรถหน้ายาวก็บวกหนึ่งมานะทุกคนนะแต่ว่ารถหน้ายาวเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ปีศาจแล้วนะ แต่ยังไม่ลอง test ว่ามันจะวิ่งไหมเออโอเคไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye.